โอ้แต้มแรกครับแล้วนะ ตะโกกครับ โกกใหญ่เลย นั่นก็วาดเข่าครับผม เออโอเคครับมาไปอย่างครับ ห้องนอนนี่เป็นห้องแอร์นะครับผม มีพัดลมมี ครัวให้เฮ็ดอยู่ให้กินนะครับมีห้องนอนห้องน้ำให้เขา กับสวัสดีนะนาที่มักหาอยู่หากินทุกๆท่านครับผมเมื่อนี้ก็
บ่นั่น
พานานามาลงแพตกปลานะครับ
น้อยโพดบ่
มาแพน้องเบสนะครับผมอยู่อ่างทอง มากันสี่คน
น้ำพึ่งลง
มาแต่ครอบครัวนะครับผม นี่ก็เป็นเหยื่อหมักนะครับ ที่ทางร้านเพิ่น แนะนำมา <laughs> ก็ผสมแล้วเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวที่ลงเบ็ดนะครับมันเบ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดหลัง มารอรับชมผลงานครับผมมาได้ครอบครัวเจ้าของนะครับ มีพ่อมีแม่แล้วแล้วก็มีน้องชายนะครับ วันนี้ก่อนที่กลับญี่ปุ่นก็อยากมาลองเบิ่งจักเทื่อหนึ่ง มันสิมานบ่ นะที่ได้ปลาเอียงแน่ก็ที่มีปลาเอียงแน่ก็รอลุ้นนำกันก็ นั่นน่ะที่เคยมาตกแพน้องเบสนะครับผมก็ แนะนำสูตรวิธีเข้ามาได้นะครับผม สูตรเนี้ยสูตรใดมัน ตกได้ดีปลาเขาดีกันแนะนำเข้ามาครับ อันนี้ถึงจากโมงนี่
หกโมง
หกโมงเช้าอ่ะ
เอาหกโมงแลงออกโมงเช้า
อ๋ออันนี้มาหกโมงแลงฮอดหกโมงเช้าราคาเท่าไหร่แพ หกหกร้อยหกร้อย
หกร้อย กะหนึ่งหกร้อยสองกะพันหนึ่ง
เออ มีอุปกรณ์ยังให้ครบนะครับผมเป็นห้องแอร์นะครับห้องแอร์ห้องนอนก็มีห้องแอร์ นี่
เครื่องครัว
ห้องครัวห้องครัวก็มีเบิดนะครับเตา หม้อ กระทงกระทะมีเบิดน้ำโขงน้ำแข็งถังน้ำแข็งยังก็มีให้เตรียมให้พร้อมครับ พัดลมพัดลม โอเค รุ่นน้ำกันมัน มันมาเด้อปูเอ้ยยาเอ้ย โอ้แต้มแรกครับนั่นน่ะ ตะโกกครับ โกกใหญ่เลย เดี๋ยว พูดแล้วบ่
หมดแล้ว
โอเคมา มาแต้มแรกมันมัน นี่ ใส่เออตะโกก
กินดีเลยเนี่ยเกาะดีเลยเนี่ยเบ็ดน้อย
โอ้โอเคครับผม
แต้มแรกครับผม
แต้มแรกครับ ฮะ เอาสิ <laughs> ฝัด โอ้ฝนตกครับนั่นน่ะ งานเข่าเลย โอ้ที่ได้ตกเบ็ดพ่อน้อยวะเนี่ย มันเศร้าไงวะกู แต่ฝากอะทรงเป็นแปลนอยู่เด้แต่ ตกแห้งเติบ
หลายที่
เออ เอาไว้ในห้องก็ได้พ่อ หาหน่อยครับนั่นน่ะปลายัง อันนี้ลงไก่ๆนี่นี่ ตัวมี
บอกแล้วมันตักกันได้บ่
โอ้ตะโกก
<laughs>
โกกอีกแล้ว <laughs> ใส่งามๆครับผม โกกหน่อย <laughs>
เออบ่ได้ออกมา
นี่ผ่า มีแต่ตะโกกครับนั่นน่ะ ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้จักแต้มเราสามแต้ม
สามสี่แต้ม
สามแต้มนะครับผมแต่หากบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ <laughs> บ่ได้บ่ได้เปิดกล้องครับนั่นนะฝนตกครับ โอเค รุ่นต่อครับผม
ที่ยังหวานใหญ่เหรอเนาะนะ
นั่นก็วาดเขาครับผม <laughs> เออโอเคครับมันมัน
ครับนั่นนะตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนสิบสามนาทีนะครับผม ปลาก็เงียบกริบเลยครับ แพตรงข้ามก็บ่ได้ยินเสียง เฮฮาปาร์ตี้แล้วนะครับผม <laughs> ก็คือสิ ต้องนอนพักผ่อนก่อนล่ะครับผม พ้อกันตอนเช้านะครับ ประมาณตีสี่ตีห้าพู้นนะครับผม เพราะว่าแพ เลิกก็หกโมงเช้านะครับผม ปลาก็ยังบ่ได้จักตัวได้สามสี่ตัวนี่ละมั้งครับ ได้ตะโกกสามตัว สังขวาอีกสองตัวนะครับผมสี่ห้าตัวครับอืม มาเอาบรรยากาศครับผม พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับนั่นน่ะ ครับนั่นน่ะปลาติดแต่เหิงก็บ่รู้นะครับผมอันนี้เป็น ปลา กะมังนะครับผม ติดแต่เหิงบ่รู้นะครับ อาจจะติดตอนนอนอยู่พู้นล่ะครับผม เอาขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อครับ
สวายบ่
สายยูดิ
แม่นบ่ปลาสายยุดดิ บ่แม่นนะสวายเนาะ ตัวน้อย ปลาอีหยังครับนั่นน่ะนี่
เข้า
คล้ายๆปลาสวาย ปลาอีหยังก็เขาเอิ้นสายยู
สายยูมันดำมันเลย
หรือเปล่า นี่ครับผม เก็บเบ็ดแล้วนะครับผมฮอดเวลากลับบ้านแล้วครับ หกโมงเช้าแล้ว เบิดเวลาเขาแล้ว พอดีเก็บเบ็ดมานั่นได้ปลาครับผมไม่รู้ติดตรงไหน เพิ่งลงไปนะคันนี้เพิ่งลงไป ผลงานเราวันนี้ <laughs> ตะโกกนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าตัวตะโกก สังขวาสสอง ปลากระมังหนึ่งตัว แล้วก็ เอียงนี่ คล้ายๆสวาย <laughs> อีกตัวหนึ่งครับผม ได้แค่นี้แหละครับผม โอ้ โอกาสหน้าว่ากันไหมว่าสันแม่แล้ววะ <laughs> มัน บ่มีปลามากินครับช่วงปลาที่เข้ากับฝนตกนะครับผม ก็เลยบ่ได้ตกปลานะครับ ตอน ดึกๆมากอะนอนกันนะครับผม <laughs> พักผ่อนกัน มื้อนี้ก็ได้ผลงานเพียงเท่านี้แหละครับ พอไปอยู่ไปกิน โอกาสหน้าว่ากันไหมครับแพน้องเบสนะครับผมอยู่ อ่างทองนะครับ นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ ผู้ใดสนใจอยากมาตกก็มาได้นะครับผม แพละคืนละหกร้อยเนาะ มีห้องแอร์พร้อม <laughs> ห้องห้องนอนนี่เป็นห้องแอร์นะครับผม มีพัดลมมี ครัวให้เฮ็ดอยู่ให้กินนะครับมีห้องนอนห้องน้ำให้เขาห้องอาบน้ำก็มี อยู่ฝั่งพี่ครับ นี่ห้องน้ำ โอเคนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับแล้วนะ หาอยู่หากินยังไงฝากติดตามรับชมน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาหน้าไปเพียงเท่านี้แหละครับผม ครับสวัสดีครับ <laughs> ตะโกกหน่อย ดึงตะกั่วกับบ่ไหว